ใหญ่อยู่ติ แต่เบิ่งดูป๊าด ไปโชว์เบิ่งดู นี่ ไม่ได้สองหน่อแล้ววะ เออ
โทรหาก็บ่ติดไปรับอยู่หั่น
<laughs>
แล้ว
กลัว ถือไหม โอ้ย หาหน่อไม้ <coughs> ทุกข์ยากแท้ <coughs> ตาย หาหน่อไม้มาหาหน่อไม้ครับโอ้ นี่สิ นี่ เห็นปลายมันอยู่บ่ โอ้นี่ตัว เบิ่งดู จังซี่แม่หน่อใหญ่บ่ ใหญ่อยู่ตินี่ โอ้ <laughs> กาซับแตกซะ เหยียบไม่ได้เหรอ โอ้แม่นนะวะ โอ้ เฮ้ย ว่าแล้ว โอ้ย เหยียบบ่ได้ติ เอาวะ แตกปะโอ้ยเรียบร้อย เอ๊ะ แต่เบิ่งดูป๊าด แต่โชว์เบิ่งดู นี่
เรื่องมันออกเลย
หาเบิ่งติล่ะ ได้ โอ้
นี่หนูลงเลาะมา
ก็เลาะมาตะกี้นี่
ลงไปเบิ่ง
แล้ว
แต่ว่ามันสิขึ้นหัวเรื่องอยู่พี่
เนาะ
อันนี้หน่อไม้
น้ำ
โอ้ย
เนี่ยของบ่มีเลือดบ่มียาง
นี่ตัว เอาผัว มึงไปถือผัวมาแล้วเลย
พูดเลย
อ๋อผัวนี่
วางอยู่ข้างล่างปานสิบ่มีเนาะ
บ่มีใด
โอ้โห
เออ
มันถึงไหมบ่
ไม่ก็หักมันตัว ไม่ก็ได้
ติดอันนี้เลย อันโตเป็นยูทูบเบอร์แล้วบ่ทุกมื้อนี้
นี่ อันตัว โอ้โหเอาเล่น
นี่เป็นเห็นโหนี่
นั่นน่ะ
อันไหน บ่แม่นดอก
เด้เนี่ยมันแตกมัน
เอ้าโอ้
ถมนั่นน่ะ ถ้ามันแตกที่จะให้ถอน
นอนน่ะไหม นอไร่
มันนั่งดิน
นอนไฟใหม่
ไม่ค่อยมา
เอาไฟใหม่ก็ว่าแซ่บ
หุ่น
ปาด เบิ่งมาเบิ่งนอนนี่ไหม
ของนอนหรอมีอัศจรรย์ใจยิ่ง
จำใจดิ
นี่หยังวะ
ถมได้เลยพี่ ถมเหรอนะ ปาด
น่าไปสิ
อุ้ย หวานจ้อยอ่ะ ห่วย
เออมันคือเสียวหนักเลยตัวนี้ ไม่ใส่ไม่หัก
เอาให้ผู้ใดซับแตกวะ โอ้น้องไม่ว่าจะเป็นโค้ยมันนี่บ่ <laughs> โมเมนต์ละมันไม่ใช่ละ
มันต้องไป ความชำนาญเติบเลยเนาะ
ความชำนาญ เกิบ มันปรุงตะกี้นี่บ่ เบิ่ง ใช่ แต่มันเวลาเต้นเดี๋ยวอ๋อมันคือจั่งซี้ติ อืม อืม
มันแก่หลายมันหลับบ่แท่งขึ้นไหม
การ
มันยังไม่ได้คือ
เลยว่าที่ใส่น้องบ่เลยว่า
โอ้ย
<laughs> พวก ถือไม้ยัง
มันบอกว่าจะเลือดตัวนี่อย่างนี้มันขึ้นมันคิดหอดได้อย่างนี้ โอ้ย
เอา โอ้ยน้อยส่ำนั้นเห็นติ ว้า
มันก็เป็นตะปูอ่ะ
เออมันนอนยังอยู่ดิ
โผล่มาปลายโผล่น้อยเดียวเนาะ โอ้โหเปิดเพลงคือไอ้ Survivor เอาชีวิตรอดกลางป่าโอ้ มันนั่งไงได้สองนอได้วะ
ได้ฟิวครับ
เออ
โทรหากับบ่ติดบ่อยากรับนี่เพิ่น
ใช่
ไป
แล้ว
รับหยังกำลังเป็นยูทูบเบอร์อยู่
ตายถือโรบิน
เจ้าอยู่รอดมาได้อย่างไรดิ
<laughs> แล้วถุงบ่ถือมาถุง
แม่
ทิ่มไว้ตัวทิ่มตัวแดน เอา อืม
มันมีแต่นอนตำหนิเลยฟ้าเนี่ย มันไงว่าท่านว่าเจ้า
บ้านเท่าไหร่เลย
โอ้ย อืม เนี่ย พอละพอได้แกง